ไปละมันขี้ข้านรถกันนี่ แบตเมดครับบ่ได้บ่มีเงินเปลี่ยน เนี่ยใช้พลังงานธรรมชาติ โอ้ฝนกระตก ครับตลาดนี้บ่มีของเดี๋ยวไปซ่อหาตลาดใหม่เนาะ ไป มาบ่เหลือจักเจ้าเลยนะเลย
SUMPAPI Channel
ครับสวัสดีครับอยู่กับตนกคนเมืองเหนือได้มีอีสานยาการยังงานกรุงเทพโปโปเวมีอีสานจ้อยครับ สวัสดีครับโอ้วันนี้บรรยากาศ หนูอื่นเข้าครับวันนี้เลย เกิดอยากกินใน นี่ครับยายเอามะม่วงมาฮื้อเนาะมะม่วงส้มก็เลยอยากกินยำปลาดุกฟูบัดตันได้ซื้อปลาดุกแต่ครับแต่ผมเกิดอยากเนาะกับแก้มครับแมลงเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อปลาดุกสักกำเนาะไปไปตลาดพุ่นละไปเดี๋ยวเราไปกันเนาะ เทตีตีตรี เฮ้ย
ทำไมไม่ใช้น้ำมันทูทีดีดีล่ะ เพราะใช้แล้ว
แบตเบิดแบตเบิดไปละมันขี้ข้านรถกันนี่ แบตเบิดครับบ่ได้บ่มีเงินเปลี่ยน เนี่ยใช้พลังงานธรรมชาติ เรียบร้อยไปไปกัน ไป โอ้ฝนกระตก เอียก ครับตลาดนี้บ่มีของเดี๋ยวไปซ่อหาตลาดใหม่เนาะ ไป โอ้ฝนกระตกมืด มืดมือมืดคืน
何？お前はもう死んでいる。
เว้ยอย่าคิดไรเด้อ <laughs> <laughs> ล้มเสียเด้หาปลาดุกบ่ได้ โอ้หน้าฝนไปเจ๊เด้เนาะไปไหนก็ลำบาก ว้า พอต้นอินทผลัมน่ะขวามือน่ะ ว้า ดูน้ำแกงป่ะ เยอะป่ะ โอ้ น้ำแต่ในไหลวะ น้ำบ่ไหลเนาะปีนี้ ฝนตกอยู่แต่น้ำบ่ไหล โดดเอานี่บ่นัด เอา <laughs> โดดงมแมมเนี่ยหาปลาดุกบ่ได้ ไปหาตีไม้ดีกว่า มาบ่เหลือจากเจ้าเลยนัดเลย ครับผมต้องมาเปลี่ยนรถครับฝนตกแห้งเดี๋ยวเราไปตามล่าหาปลาดุกกันครับพอดีฝนมันตก ไอ้ตลาดน้อยเขาบอกออกนะครับตลาดแรงนะครับวันนี้ผมต้องหาพอดีผมเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วล่ะครับขาดอย่างเดียวคือปลาดุกครับวันนี้ผมต้องตามล่าหาปลาดุกให้ได้เนาะเดี๋ยวไปเลยครับใจรถไงดีกว่าฝนตกครับไปไปเลยเฮาครับดูสภาพอากาศเนาะครับตอนนี้สี่โมงกว่า ครับเกือบห้าโมงแล้วครับ ฝนตกแห้งครับวันนี้ จะได้ก็ปลาดุกเนาะวันนี้นะซ้อพอกันครับ นี่บรรยากาศอำเภอแก้งข้อนะครับอำเภอแก้งค้อจังหวัดชัยภูมิ ครับนี่เลยครับ ซ้อหา แถวหน้าตลาดกันครับ ตลาดแรงบ่มีเรามาหาตลาดใหญ่หรอ จะมีบ่มีบ่ฮู้เนาะ ครับผมไปหามาแล้วครับตลาดใหญ่ตลาดแรงเหมือนกัน หมดตลาดมีตัวเดียวครับได้ตัวเดียวลองหาเอ็มกำเนาะวนวนอ้อมตลาดแก้งข้อเลยนะครับไปเดี๋ยวไปหาอมกำเนาะครับช่วงนี้ผมก็วนหา ร้านย่างปลาดุกครับจะมีก็บ่ฮู้เนาะ รุ่นกันอีกครั้งหนึ่งหมดอำเภอมีตัวเดียวอะ <laughs> เงินแต่ว่าตามล่าหาปลาดุกเนี่ย รุ่นแถวนี้แหละ ไม่มี ไม่มีครับไปกลับบ้านดีกว่าได้แต่ใดก็เอาแต่อันละอะ ครับในที่สุดผมก็หาได้มาตัวเดียวครับมดแรงครับวันนี้มันฝนตกครับพ่อกล้าเพิ่นบ่ออกกันฝนตกมดวันวันนี้นี่ครับได้มาตัวเดียวก็เนี่ยตัวเดียวเนาะครับพอกินอยู่ดอกอ่ะตัวใหญ่อ่ะนี่ครับของปรุงเขาก็มีพระเอกของเขาก็มีปลาดุกเนาะวันนี้ผมบ่ได้ย่างนะครับผมไปซื้อมาซื้อมาจากไอ้นั่นแหละที่เขาย่างขายแล้วเอามีมะม่วงมะม่วงย้ายหึ้งมาครับยายอำคายายขาเพิ่นเมตตาเพิ่นเอามะม่วงมาฮื้อมะม่วงส้มนะครับม่วงส้มพริกก็มีพริกนี่พริกขี้หนูสวนเนาะพริกแดงอ่ะเอาหอมหัวใหญ่เฮ้ยหอมแดงโอ้ผิดหอมแดงอันนี้น้ำตาลปึกน้ำตาลไอ้มะพร้าวเนาะน้ำตาลปีบเขาเนี่ยเอาผักชีน้อยหนึ่งเอาน้ำปลาเนาะมาถั่วดินถั่วลิสงนะครับถั่วดินเนาะแล้วก็มีมะนาวมะนาววันนี้ใจสองหน่วยสองลูกมะนาวสองลูกก็มีน้ำมันพืชเดี๋ยวไว้ทอดปลาเนาะเนี่ยสองขั้นตอนครับอันดับแรกเอาปลาดุกเนี่ยมาย่างให้ฟูอันที่สองคือว่าส่วนที่สองคือว่าเนี่ยน้ำยำยำยำมะม่วงนะครับเดี๋ยวมาพอกันเนาะครับมาอันดับแรกผมจะย่างปลาดุกก่อนเนาะปลาดุกหาหมดแรงในตัวเดียวบางวันก็หลายครับเฉพาะวันนี้ครับฝนมันตกผมจะแกะเอาแต่เนื้อนะครับหนังก็แยกไว้ก่อนหมดได้ใจถาดเนาะนี่มาก่อนก็ได้อะแกะเนื้ออย่าใจมือเลยนะครับนี่ครับเขาย่างมาแล้วครับที่แรกผมจะย่างเองละมันกึดจ้าไปน้อยหนึ่งครับวันนี้อันนี้ผมจะแยกหนังแยกหนังออกจากเนื้อก่อนแยกก้างด้วยนะครับมีก้างอยู่เดี๋ยวเนื้อผมจะไปตำครับแกะไปเรื่อยๆครับแยกก้างครับครับอันนี้ผมมาแกะแล้วนะครับโอ้ได้ตัวเอี้ยเนาะปลาตัวเดียวยังไหลครับนี่เอามาโคกครับมาตำสักหน่อยครับตำให้มันเนื้อมันเข้ากันนะครับปลาดุกย่างนะครับตัวนี้ทีนี้ผมก็จะตำเลยครับไม่ได้ใส่อย่างนะครับตำแค่ปลาดุกนี่แหละอ่ะตำไปครับให้เนื้อมันแตกเนื้อมันในเข้ากันมันจะได้ฟูมีก้างเขาก็ยีบออกหน่อยถ้าเขาบดตำเวลาเขาไปทอดอ่ะมันจะบ่เป็นแผ่นครับมันจะบ่เกาะกันช่วงที่เขาตำนี่นี่ครับเขาก็ใส่น้ำมันไว้เลยนะครับคือมันร้อนครับช่วงที่ตำนี่กำเดียวช่วงนี้เขาก็ตำให้มันแตกๆหน่อยครับผมก็ตำเออได้ตีแล้วกันนี่อันนี้ผมจะทอดสักสองเตี่ยเนาะสองข้างเพราะว่ามันจะได้ฟูดีๆงามๆอ่ะลองพอเนาะครับครับเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นก็เอาฟูครับเนี่ยเวลาเขาตำมันจะได้ฟูคือมันเหลืองๆครับเดี๋ยวก็เอาออกเวลาเขาบดตำมันอยู่บดติดกันเนาะเวลาเขาตำมันจะติดกันเป็นแผ่นอย่างเนี้ยนี่ครับแต่ละหนึ่งแผ่นครับยางนี่ไว้เอาเสด็จน้ำมันนี่โอ้ตัวเดียวก็ได้หลายอยู่ด้วยฮะนี่อีกเอาลงไปเลยครับ
ว้าว
มียุงด้วยเนี่ย <laughs> ครับเดี๋ยวมันก็เกาะกันครับ ครับตอนนี้ผมก็ทอดนี่ไว้ก่อนเนาะอันนี้ทอดไว้แล้วเนาะโอ้ความจริงทอดเดียวเดียวเลยก็ได้พิษพิษพิษพลาดทอดสองครั้งมันเลยงามหมดเท่ากัน <laughs> ต่อไปผมจะทำน้ำยำครับมาอันแรกแรกอะใจพริกสองอย่างนะครับนี่พริก ขี้หนูเนาะนี่ครับเดี๋ยวเรามาหั่นพริกหั่นพริกนี่ครับ บดใจเสียนเนาะอ่ะ หั่นไปตามนี่แหละอ๋อ โอ้หอมพริกขี้หนูชอบเผ็ดก็ใส่หลายบ่อันนั้นก็ใส่น้อยๆก็ได้ครับ เอาหั่นเลยครับทีนี้อันนี้ผมหั่นมาแล้วเนาะใจสักสามหัว อันนี้ใจพริกสองอย่าง อ่ะประมาณนี้แล้วต่อไปผมจะปรุงน้ำปลาอันนี้น้ำปลานะครับ เอาสักทัพพีก่อนเนาะเดี๋ยวว่ากันไหมน้ำตาลใส่เลยครับ ตีตีน้ำปลากับน้ำตาลเข้ากันก่อนโอ้หวานลำก้าออกหน่อยดูประมาณเอาเนาะ นี่ครับน้ำปลากับน้ำตาลตีเข้ากันก่อนไปเรื่อยๆครับ น้ำปลากับน้ำตาลเข้ากันแล้วเนาะทีนี้เขาใส่มะนาวเลยครับมะนาวมะนาวสักสองลูกอืมโอ้หลายเอาสักลูกเกินก่อนนะเพราะมะม่วงกับส้มละ น้ำยำนะครับ
ว้าว
สักลูกครึ่งก่อนไม่ได้เงี้ยหลาย ปลาตัวเดียว ครับคนเลยต่อไปเขาก็ใส่พริกพริกหอมแดง นะครับพริกที่หั่นใส่เนี่ย หอมแดงไม่ได้ใส่หมดก็ได้อ่ะ ครับคนเลย จิ้มพอเนาะ จิ้มพอกัน น้ำตาลน้อยอ่ะมันหวานไหล <laughs> อ่ะ ได้ตีแล้วกันนี่ หอมเลยครับกันนี่อ้าว ม่วงใส่เลยครับนี่ สูตรปอบ้านนะครับประมาณว่ากับแก้มครับเนี่ยกับแก้ม นี่ยำเลยครับเพชรกำลังหม้อละอ่ะใส่ถั่วดินไปหน่อยอ่ะโรยๆไปหน่อย โอ้ กำลังหม้อแล้วครับนี่ ผักชีโอ้เกือบลืมชีหน่อยอ่ะ ชอบผักชีก็ใส่ไปเลย อืมแค่นี้ เอาละครับนี่ ทีนี้ผมก็ใส่จานครับนี่ ใส่จานลงเลย น้ำยำเรียบร้อยเนาะครับนี่อืมจัดเขาส่งจังหน่อย ทีนี้ก็โรยหน้าด้วยปลาดุก นี่ผมทอดมาแล้วนะครับนี่แผ่นแรกงามอยู่ครับเนี่ย ปกเลยครับนี่ นี่ก็ นี่ก็เป็นย่อยๆไปหน่อยอ่ะเอาก็โรย ครับ โอเคเลยแต่งหน้าด้วยผักชีอีก อืมนี่ถั่วดินนี่ ใส่ไปอีกครับ โอเคครับ เนี่ยหอมนี่ก็แต่งไปอีก ใครชอบหอมก็ตักเอาเด้อครับนี่บ่ชอบก็เว้นไว้ อืมพริก โอเคแล้วครับนี่พร้อมรับประทานเลยครับครับนี่แค่นี้ยำปลาดุกฟูเป็นยังไงครับรสชาติเดี๋ยวออกจะได้เดี๋ยวจิ้มพอหน่อสำเร็จแล้วครับวันนี้ยำปลาดุกฟูครับ ครับในที่สุดผมก็จะได้กินแล้วครับเดี๋ยวลองมาจิ้มมาหน่อยครับอ่ามาตามล่าหาปลาดุกวันนี้เป็นอะไรที่ว่าโอ้ มันบ่มีขายแต้ๆเลยครับวันนี้นี่ครับ นี่นะครับ อือหือ รสชาติที่เราตามหา กรอบปลากรอบปลาดุกครับเขาบริใส่แป้งเปรี้ยวเปรี้ยวไอ้ มะม่วงหวานหวานเค็มๆพอดีครับอำลำอำลำมากเลยกับแก้มครับผมรสชาติได้เลยครับโอเคเลย ครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด ซับสไครบ์ เนาะคนที่บ่ทันได้ที่ตามก็ช่วยกดหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ขอบคุณครับ